สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมา ย้ายกระถางต้นลิ้นมังกรกันนะคะ ลิ้นมังกรกระถางนี้มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าเมื่อมีการปักชำแล้วต้นที่เขาเกิดใหม่เป็นสีอะไร ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้เกิดจากใบเดียวนะคะ ที่เราชำไว้ในกระถาง แล้วก็ปักไว้ในกระถางยังไม่มีการโยกย้าย เราก็ได้มา3หน่อนะคะ 1 2 3 อีกหน่อหนึ่งเกิดใหม่นี่ โอ้โห สวยมากค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ถ้าขาวล้วนนี่เกือบเป็นมูนไลท์เลยนะคะเนี่ย สวยมาก วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากและมาปลูกนะคะ การเลี้ยงแก้วลิ้นมังกรให้สวยเนี่ยก็คือว่าเมื่อต้นของเขาเริ่มโตกระถางของเขาเห็นไหมคะ ก็แนะหน่อก็ทิ่มแทงกระถางบูดเบี้ยว เราก็จะมาเปลี่ยนกระถาง อันนี้ก็ เอ๊ะ เก่งจีนมาแอบอยู่ได้ไงคะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ อาศัยอยู่ด้วยกันได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกระถางกันดีกว่าค่ะ กระถางที่ใช้เราก็ยิ่งกว้างยิ่งสวยนะคะ เพราะว่าการแตกกอของเขาก็จะยืดไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะ หน่อของเขาก็จะ ลามเต็มกระถางนะคะ เราก็จะได้ทรงกอที่สวยขึ้น วัสดุในการปลูกของเรานะคะ ก็มีมะพร้าวสับที่ขาดไม่ได้ และก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะ มะพร้าวสับนี่ก็เป็นมะพร้าวสับ ไม่ละเอียดมากนะคะ ขนาดกลางแล้วก็ดิน หมักใบก้ามปูนะคะ อย่างละ1ส่วนเท่าๆกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใช้มะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถาง เพื่อจะเป็นตัวที่เพิ่มความชื้นปรับระดับความชื้นได้ดีนะคะ ก็จะทำให้ลิ้นมังกรของเราโตเร็วโตไว เราก็เวลาเปลี่ยนถ่ายกระถางเราก็ระวังนิดนะคะ ระวังหน่อหัก นี่นะคะก็เป็น ต้นลิ้นมังกรนะคะ ที่เกิดขึ้นใหม่จากการปักชำอันนี้ก็คือ รุ่นหลานแล้วนะคะ อันนี้คือรุ่นลูกก็จะสีเขียว พอรุ่นหลานก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมออกมาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งแปลกมาก เพราะเราเลี้ยงในที่ที่แดดสม่ำเสมอนะคะ อันนี้ต้นแม่ของเขาก็คือใบชำขอบสีเหลืองนะคะ อันนี้ต้นลูก อันนี้ต้นหลานก็จะขาวแบบนี้นะคะ ซึ่งสวยงามมาก ก็ได้พันธุ์ที่แปลกในกระถางเดียวกันนะคะ ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง อันนี้ดินเก่าเราก็ยังคงไว้นะคะ เราก็ตักดินนะคะ ใบก้ามปูสลับ คลุกเคล้าไปกับ มะพร้าวสับนะคะ เพื่อที่จะให้ดินไม่แน่น อันนี้ก็เป็นหน่อเกิดใหม่อีกหน่อนึงนะคะ ต้นลิ้นมังกรก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ สามารถเลี้ยงในน้ำได้ในดินก็ได้ ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้กันนะคะ แล้วแต่สะดวก อย่างของเราปลูกไว้ในสวนนะคะ เพื่อเพิ่มบรรยากาศดีๆ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ เราก็ปลูกเลี้ยงไว้ ฟอกอากาศ เวลาเรามานั่งทำสวนเราก็มีความสุข ได้ดูต้นลิ้นมังกรของเรามีลายต่างๆ จัดให้ตรงกระถางนะคะ เพราะว่าต้นเกิดใหม่ของเขาก็จะได้ทรงที่สวย พุ่มที่สวย โดยส่วนตัวเราก็ชอบนะคะ ต้นลิ้นมังกรเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยาก ปัจจุบันก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากมายนะคะ ส่วนด้านบนเราก็เน้นมะพร้าวสับนิดนึง เพื่อเพิ่มความชื้น ชื้นบนชื้นล่างก็จะทำให้กองเขางามดีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการย้ายกระถางเทคนิคง่ายๆ ได้ต้นที่สวยกระถางใบใหญ่ๆ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับฟังรับชม วันว่างๆของเราเราก็มาดูแลต้นไม้นะคะ เราก็จะได้ต้นที่สวย เทคนิคอะไรก็แพ้ความใส่ใจนะคะ ถ้าเราใส่ใจในการปลูกต้นไม้ของเราก็งาม และงามสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ